Hi I am จุ๋มสวัสดีค่ะ จุ๋มเองเนี่ยก็เคยมีความคิดว่าอยากจะ เอาประสบการณ์ของตัวเองเนาะเกี่ยวกับการร้องเพลงนะคะ มาบอกเล่าแล้วก็มาแนะนำต่อเพื่อนๆที่ติดตามเพจ iamjum สอนร้องเพลงอยู่นะคะ ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าที่จุ๋มเอามาบอกต่อเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ชีวิตเนาะเอามาเล่าสู่กันฟังอย่างน้อยจุ๋มเชื่อว่าประสบการณ์ของจุ๋มในบางอย่างอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้ นะคะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองติดตามเพจแล้วก็รับฟังไว้และใครนะคะมีคำถามเกี่ยวกับการร้องเพลงนะคะ เพลงที่จุ๋มจะสอนเนาะโดยทั่วไปก็จะเป็น เพลงเกี่ยวกับเพลงไทยนะคะเพลงไทยเช่นเพลงไทยลูกกรุงนะคะก็หรือจะแนวสุนทราภรณ์หรือว่าจะลูกทุ่งนิดๆอันเนี้ยคือเอาเป็นกลางๆนะคะจุ๋มจะแนะนำได้เนาะแต่ใครจะถนัดสตริงนะคะ หรือว่าถนัดไทยสากลเพลงสากลเนี่ยก็สามารถรับฟังแล้วก็เอาไปเป็นแนวทางเพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่าโดยพื้นฐานการร้องเพลงทั่วไปเนี่ย ก็จะ เหมือนกันส่วนใหญ่จะ มีแนวทาง เขาเรียกแนวทางของเบสิกนะพื้นฐานนะก็จะเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าแต่ละเพลงเนี่ยก็จะมีลูกเล่นอะไรแตกต่างกันไปในเรื่องของตัวโน้ต แล้วก็ในเรื่องของ voice ต่างๆที่ รุ่นหลังมาเนี่ยก็จะมีการเปิดเรียนอย่างเป็นทางการเนาะสมัยจุ๋มเล็กๆอะค่ะก็ยังไม่ได้เปิดเรียนเป็นทางการเท่าไหร่ก็จะอาศัยฝึกความสามารถจากตัวเองแล้วก็ ฝึกไปตามบทของเพลงที่เราได้รับฟังค่ะแต่วันนี้ มานั่งคุยกันตรงนี้ก็คือมาบอกกล่าวให้รู้จักกันเนาะเพราะจุ๋มเองก็ เคยเป็นเด็กที่ไม่เคยรู้จักว่าตัวเองอะ ร้องเพลงเป็นมาก่อนนะคะ ก็เรียนหนังสือไปสักประมาณป.3 ป.4 นี่แหละ ค่ะก็ ไม่รู้ว่าตัวเองอะได้ทำเพลงให้เพื่อนฟังไปตอนไหนไม่ทราบเลย แต่ทีนี้ว่า มีอยู่วันหนึ่งค่ะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวิชาเรขาคณิตนะคะคุณครูคนนั้นผมก็ยังจำท่านได้อยู่ท่านเป็นผู้ชายชื่อว่าสำรวยนะคะครูเป็นคนใจดีมากแล้วก็สอนวิชาเรขาคณิตซึ่งสมัยนั้นน่ะยอมรับว่าการเรียนน่ะสำหรับตัวจุ๋มนะจุ๋มว่ายากมากสำหรับเด็กป.3 ป.4 นะคะที่จะแบบ ใช้อะไรนะครึ่งวงกลมแล้วก็วงเวียนอะไรพวกนี้จะต้องมีคู่มือในการเรียนแล้วก็มีการคำนวณด้วยนะคะ แต่ก็พอเรียนผ่านไปได้อะค่ะแล้วก็ช่วงนั้น ระหว่างเรียนเนี่ยก่อนจะเลิกเรียนสัก 15-20 นาทีเนี่ยแต่ก่อนคาบหนึ่งก็จะชั่วโมงหนึ่งเนาะ คุณครูก็เลยว่ามาคลายเครียดกันหน่อยสิวันนี้อ่ะมาจับกลุ่มกันแล้วก็มา หาเพื่อนที่มาร้องเพลงกิจกรรมของเราก็คือจะให้มาร้องเพลงกลุ่มละหนึ่งท่านเนาะก็จุ๋มจำไม่ได้นะว่ากลุ่มหนึ่งกี่คนแต่ว่า แต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จับกันได้และส่วนจุ๋มเนี่ยจุ๋มก็ไปอาศัยเพื่อนคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปอยู่ร่วมกลุ่มกับเขา ก็ ไปได้ร่วมกลุ่มกลุ่มหนึ่งซึ่งเพื่อนก็จะมีความสนิทสนมกันพอสมควรเล็กๆน้อยๆเพราะว่าจุ๋มจะเป็นคนไม่ค่อยพูดตอนเด็กๆจะเป็นคนไม่ค่อยพูดกับเพื่อนเท่าไหร่นะคะก็จะเป็นคนที่ขี้กลัวขี้อายอะไรประมาณนี้ค่ะก็ จะเป็นนักเรียนหลังห้องโดยปกติจะอยู่หลังห้องตลอดไม่กล้าอยู่ข้างหน้าห้องนะคะก็เหมือนกับว่าเจียมเนื้อเจียมตัวหรือเปล่า <laughs> เข้าข้างตัวเอง <laughs> จริงๆอาจจะเป็นกลัวครูก็ได้นะคะ ทีนี้แต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะไป ร้องกันเกือบหมดแล้วก็เวียนมาถึงกลุ่มตัวเองทีนี้ในกลุ่มของจุ๋มเนี่ย เพื่อนๆน่ะว่าไม่มีใครเลยที่จะออกไปร้องซึ่งตัวจุ๋มเองก็ไม่ได้รู้ตัวเองว่าตัวเองร้องเพลงเป็นแล้วก็ไม่รู้ว่าจะคัดเพื่อนคนไหนไปร้องนะคะเพราะว่าในช่วงนั้นจะมีสมัยก่อนก็จะมีพวกหัวหน้าแก๊งนะคะแม้จะเป็นผู้หญิงก็เป็นหัวหน้าแก๊งนะคะก็มีเพื่อนคนหนึ่งอะค่ะก็ชื่อเล็กก็จะออกช่วงนั้นเขาออกจะ แพรวๆกับใครสักหน่อยหนึ่งเขาก็ชี้มาที่จุ๋มเลย เฮ้ยจุ๋ม เอาไปร้องเลยจุ๋มฮะ ฉันเหรอ เฮ้ยฉันไม่เคยร้องเพลงฉันร้องไม่เป็น เขาก็พูดสวนกลับมาฉันเคยได้ยินแกฮัมเพลงอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ้าว งานเข้าแล้วเราแต่ร้องเพลงอะไรนะร้องเพลงก็ไม่เคยจบสักเพลงนึงแล้วก็ฮัมเพลงให้เขาฟังตอนไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะทีนี้ก็ด้วยความที่ เพื่อนบอกว่า ถ้าไม่ออกไปร้องนะกลับมานะมีอะไรจะไม่เข้ากลุ่มเลยไม่รักด้วยอะไรด้วยสมัยก่อนก็ เด็กสมัยก่อนเนาะก็กลัวเพื่อนไม่รัก <laughs> กลัวเพื่อนไม่รักกลัวเพื่อนไม่คบกลัวไม่มีคนคุยด้วยกลัวแบบ อะไรหลายๆอย่างฮะเป็นเด็กนะสมัยนั้น เสร็จแล้วก็เลยร้องก็ร้องก็ ด้วยความที่ เอานะ กลุ่มของเราเราเป็นตัวแทนเราต้องออกไปในห้วงนั้นก็คิดได้ประมาณนี้ก็ออกไปนะคะออกไปก็ไปสารภาพกับคุณครูที่หน้าห้องว่าครูขาหนู ไม่เคยร้องเพลงเลยนะคะ แล้วก็ ร้องเพลงไม่จบค่ะแต่ถ้าจะให้ร้องให้ฟังได้เป็นบางช่วงบางตอนเนี่ยอาจจะได้นะคะอาจารย์ ก็จริงๆคืออยากจะเสียสละแต่ว่าอาจารย์บอกไม่เป็นไร ออกมาแล้วร้องเลย ร้องเพลงได้กี่ท่อนกี่ตอนร้องได้เลยจ้า เมื่อคุณครูให้โอกาสตรงนั้นก็ตื่นเต้นอยู่นะคะก็ยืนนึกสักพักหนึ่งก็เอ๊ะฉันทำเพลงอะไรฉันพอจำอะไรได้บ้างทีนี้ช่วงนั้นเนี่ย ถ้าพูดกันแล้วก็เป็นช่วงของ ลูกทุ่งดังนะก็จะเป็นคุณแม่ผ่องศรีเนาะแล้วเพลงของคุณแม่ผ่องศรีที่ดังๆก็มีหลายเพลงแต่ว่าเพลงที่จุ๋มจำได้หรือว่าพอจะทำได้ก็จะเป็นเพลงฝากดินค่ะก็เป็นฝากดินก็บอกครูครูก็บอกว่า อ่ะโอเคร้องเลยจ้า ร้องเลยทีนี้เอาแหละ ก็ จำไม่ได้ว่าตัวเองอะ เริ่มต้นการร้องยังไงแต่ก็ณวันนี้นะคะจุ๋มก็จะลองร้องให้ฟังท่อนหรือสองท่อนเนาะให้เพื่อนๆฟังแต่ว่าเสียงวันนี้กับเสียงตอนเด็กๆอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าก็คือจะร้องให้ฟังว่าเพลงฝากดินของแม่ผ่องศรีอ่ะ ท่วงทำนองเขาเป็นยังไงบ้างนะคะงั้นเดี๋ยวจุ๋มจะลองร้องเพลงฝากดินของคุณแม่ผ่องศรีนะคะให้เพื่อนๆฟังกันนะคะ ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่ไกล มาก่อน ดินอุ่นร้อนและเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน ยามเมื่อเขาร้างไปไกล ใจก็ยังนึกวันวัน นี้อีกสักกี่วัน ถึงมา โอเคขอแค่ท่อนเดียวก่อนนะคะเพื่อนๆก็ ในช่วงนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะร้องได้ประมาณนี้ไหมแต่ว่าเนื้อเพลงก็คือเนื้อเพลงนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ที่มาเล่าให้ฟังก็คือเป็นประสบการณ์ชีวิตว่า ไม่มีใครที่จะรู้ตัวเองว่าร้องเพลงเป็นถ้าไม่ได้ออกมา ทดลองสักครั้งหนึ่งและวันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนเล็กนะคะที่ มองเห็น <laughs> แววของจุ๋มนะคะแล้วก็จากด้วยแรงผลักดันหรือว่าแรงแกล้งหรือเปล่าก็ไม่รู้ทำให้จุ๋มได้ออกไปร้องเพลงครึ่งๆกลางๆหน้าห้องก็นับเป็นประสบการณ์ชีวิตอย่างหนึ่งนะคะและหลังจากจบป.4 มาเนี่ยจุ๋มก็ไม่เคยได้ร้องเพลงอีกเลย นี่คือที่มาเริ่มต้นก่อนว่า อย่างน้อยก็มีสักครั้งที่เคยร้องเพลงใช่ไหมคะทุกคนต้องเคยแต่จะร้องแบบไหนยังไงมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นของทุกคนจุ๋มก็เล่าให้ฟังว่านี่คือจุดเริ่มต้น แต่อันที่จริงแล้วจุดเริ่มต้นจริงๆที่จุ๋มแบบ ทุกคนร้องเพลงร้องได้อยู่แล้วก็คือเกิดออกจากท้องพ่อท้องแม่นะคะก็ร้องแวแวแวกันใช่ไหมคะนั่นแหละค่ะจุดเริ่มต้นที่แท้จริงวันนี้จุ๋มก็จะฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะติดตามเพจ iamjum ของจุ๋มไว้นะคะ แล้ว จุ๋มก็จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆและจะมาเล่าให้ฟังต่อในช่วงของชั้นมัธยมให้ฟังกันอีกนะคะว่าอ้าววันนี้แค่ร้องเพื่อ กิจกรรมของกลุ่มชั้นประถมแล้วเมื่อขึ้นมัธยมจุ๋มได้ไปเจอกับอะไร แล้วไปต่อยอดของการร้องเพลง เป็นเรื่องเป็นราวได้อย่างไร เพื่อนๆที่มาฟังในเพจของ iamjum แล้ว ติดตามกันนะคะ และจุ๋มจะมาให้ข้อมูลความรู้อยู่เรื่อยๆ หวังว่า เพื่อนๆที่มี ความสงสัยในเรื่องของการร้องเพลงของตัวเองนะคะ ในบางบทบางตอนหรือว่าการใช้เสียงต่างๆนะคะ สามารถพิมพ์ข้อความนะคะ ถามจุ๋มมาได้เลยนะคะ จุ๋มจะนำประสบการณ์ต่างๆที่มีอยู่มาบอกนะคะ มาให้ความรู้เพิ่มเติมกับเพื่อนๆ เพื่อให้ร้องเพลงได้ดีขึ้น อย่างน้อยก็ขึ้นมาสักนิดนึงก็ยังดีถูกไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่มารับชมวิดีโอในเรื่องบอกเล่าของจุดเริ่มต้นของการร้องเพลงของจุ๋มนะคะ แล้วไว้เราเจอกันใน วิดีโอหน้านะคะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เสียสละเวลามาฟังข้อมูลของจุ๋มในวันนี้ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ